โอเคมา เช็คไมค์ 1 2 3 เสียงได้ไหมวะ <coughs> ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับผม Ti vt แล้ววันนี้ผมก็จะมาทำ Survival ทั้งหมด 3 ตัวให้เป็นเวล100กันนะครับ โดยตัวที่ผมกล่าวถึงก็จะมีตัวของ Builderman Doomsega แล้วก็ Chance โดยทั้ง 3 ตัวนี้ตอนนี้อยู่ที่เวล 99 นะครับ และผมก็จะมาทำให้เป็นเวล100กันในวันนี้ เรามาเริ่มจาก Builderman กันเลยดีกว่า Builderman เอา skill อะไรดีวะ เอา Engineer มา ฆาตกรตายนี่คือ Slasher เฮ้ยแล้ว ไม่โหลด โอ้ โอเค อุ้ย ตัดนอตประตู เฮ้ย เกมโหลด เร็วๆดิ โอ้ย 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 อุ้ย ได้ยินเสียงแปลกๆ ใช่ไหม เอ้ย โหลดเร็วๆหน่อยเกม เอ้ย ปิ่งมันเท่าไหร่วะ ดูดิ โอ้โห 1,300 โอ้ยมันขึ้นไป 2,000 โอ้ย ไอ้ฮิกูจะบ้าไทย เฮ้ย 5,000 โอ้เกินไป เฮ้ย กูขยับตัวไม่ได้ ไอ้เวน โอ้โห เอ้ย มึงโหลดเสร็จยังเนี่ย โอ้ย โอ้ย กูขยับตัวได้ยัง โอ้ย What อ้ายเหี้ยแม่ง
I got this.
อ้ายเหี้ยแม่ง โอ้ย โอ้ แล้ว อือหือ ไอ้ห่าเอ้ย มารอบนี้ต้องได้ละ โอ้โหโหลดเร็วๆหน่อยเกม โอ้โหให้เกิดไหนเนี่ยโอ้โห เร็วๆหน่อยดิเกม ทำไมมันโหลดช้าแบบนี้วะเนี่ยโอ้ย โอ้ย ปิงมันเท่าไหร่วะ 4,000 บ้ามาไว้ใช่ โอ้ยโอ้ยโหลดเร็วโหลดเร็วเกมโอ้ยทำไมมันโหลดช้าแบบนี้ กูยังไม่อยากตายคนแรกนะเว้ย เออโอเค ไม่ใช่กูไม่ใช่กู เฮ้ยแต่แม่งปิง 4,000 ไอ้ห่า ไอ้ ไอ้เหี้ย มันเล่นกูมันเล่นกูไอ้ซ่า มันโล ปล่อยกูปล่อยกู
ความตายคลุมกลิ่นคาวความเหน็บหนาวคลุมรอบกาย
โอเค รอดละ ใช่ไหมวะ
เส้นยาแดงเพียงเสี้ยวนิด
โอ้ปิงมันยังขึ้นอยู่
เอาชีวิต รอดมาได้
แค่6ทีโพสจะบ้าตาย โรมันไปไกลๆอย่ามากู อย่ามากู โอ้โหแม่งโคตรอนาถเลย เอาเฮ้ยเอา สร้าง
Dispenser going up.
เออนั่นแหละ เรียบร้อย หิวเลือด เอ้ยแล้วก็วิ่งไม่ได้โอ้ เจริญแล้วเกม ผมขอข้ามมาตรงนี้เลยแล้วกันนะ คือไอตอนที่แบบเมื่อกี้ที่แบบผมจะอัดคลิปใช่ไหม มันไม่ทันเว้ย มันมาได้ตอนนี้พอดี กลายเป็นว่าตอนเนี้ย engineer ผมก็เรียบร้อยแล้วคุณ อาจจะเป็นตานี้แล้วมันก็ตาหน้าแหละ มา กดอื่นเลยเรามาปั่นไฟกันดีกว่า ไป เฮ้ยไม่
Dispenser down.
Get out get out get out ไอแดงไอแดงไอแดง ไอแดงอย่ามาหา กูอย่ามาหากู เหลืออีก20วิโอ้ย โอ้ no เชลเลตขี้อย่าตายนะ เชลเลต น้องไก่ ทอดสกี้
Dispenser going up.
What the hell
That hair wasn't getting any lighter.
ทุกคนเห็นอะไรเมื่อกี้ไหม มันคือฟาร์มมหัศจรรย์เว้ย ของผมเอง มันจะมาได้ใครตอนนั้น ตรงนี้ เรียบร้อย โอ้ย โอ้ เกม เอ้ย มา เอ้ย โอ้ย โนริ อือหือ เอ้ย โหลดเร็วๆหน่อยเกม โอเค แม่งเอ้ย โอ้ โอ้ย กูชโรโมชั่น วิ่งไป เพื่อปั่นไฟเครื่องเดียว ปั่น อึ๊บ อึ๊บ โอเค เครื่องจริง ออกครับมั้ย เรียบร้อย Engineer เวล100โอเคมาตานี้บอกว่าคิดว่าแบบมันจะไม่บักนะสรุปบักเหมือนเดิมไอ้แม่งเอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้แล้วทำไมแม่งต้องเจอกูคนแรกอีกแล้วเนี่ยโอ้ย แม่ง โอ้โห ดวงกูนี่แบบชัก เลย ไม่ มา โอ้โหโหลดหน้าใหญ่โอเควิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้ว เดี๋ยว คิดว่าตอนนี้เจอตรงนี้ นี่ เรารู้อยู่แล้ว ตัวจริง นี่ตัวปลอม ตัวไหนวะตัวไหนวะ ไอ้นั่นตัวจริง เดี๋ยวผมจะโชว์ศักยภาพให้ดู มันปีงไงเอาไว้ยิงไงแบบมันแม่นๆ อย่า ไอ้สาลายอบกรอบไอ้ห่า ของกำนัน เป็นไงล่ะ เห็นไหมครับทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหมผมยิงซองกำนันมาครับ โอ้โหเลือดโคตรอับไปอีเวน ซูมไม้ซูมไม้ครับ ปั่นไฟกันครับ โอเคเรียบร้อย ไปตรงนั้นเลย ไลท์007ซะด้วย เอา007ตายก็ซะด้วยนะ ว้าไปไหนเลย โอ้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ดูแล้ว ตัวจริงไล่ใครเขาเนี่ย อุ้ยตัวจริงไล่รังควานเคสอยู่ แล้วมันปิ๊งไง แล้ว ลบลบ จิตวิทยาสายดาร์กทำให้ฆาตกรเกิด อารมณ์หวาดกลัว นั่นไงเรียบร้อยถูกโดนแทงแล้ว โอ้ยเขา
Y'all pulled up on me, I would have seen y'all niggas 'cause I was outside.
แล้วแม่งไม่เวล100อีกโอ้เจริญแล้ว โอ้ เนี่ยโอ้บักมุมกล้อง บักเยอะจริงๆนะ Roblox เนี่ย 1x ไปโหลดไวๆสิ เอ้ยโหลดเร็วๆหน่อยเกม โหลดเร็วๆหน่อยเกมไอ้ห่า นั่นแหละ มา เจริญพรนะโยมโอ้ยแม่งเอาอีกแล้ว โปรดเดฟที่เห็นคลิปนี้เอาบั๊กเชียนี่ออกไปดีครับ คือคุณต้องแบบว่าเขียนโปรแกรมยังไงให้มันไม่รัน โปรแกรมในการวิ่งครับนะ ไอ้ห่า หรือมันเป็นที่ตัวของ Roblox วะที่แม่ง โค้ด Roblox เป็นหาเหวอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยแล้วเจริญเนี่ยเอ้ยได้แล้วได้แล้วโอ้ การเสี่ยงพนันค่าสุดยอด รอแล้วอีกแค่นิดเดียว แค่ก้าวเดียว เพื่อกูไม่ต้องเล่นเกมไอ้หาเนี่ยเสร็จแล้วกูแบบทำแค่คลิป forsaken คลิปเดียวแล้วก็แบบ ไปแล้วแม่งเดี๋ยวแท็บวัดทำไมเลือดแท็บลดขนาดนั้น no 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 เว้ยเว้ยเว้ยโอ้ กูจะบ้าตาย ไปไล่คนอื่นเดี๋ยวนี้ อย่ามาไล่กูอย่ามาไล่กู อย่ามาไล่กู ไอ้ ปาไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ ไอ้ไอ้ระเบิดระเบิดระเบิดโอ้ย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 กุดกู ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้เอ้ยโอ้ย ดูมันเหลือแค่10 XP ไอ้ ไม่ เอ้ยกูจะบ้าตาย เฮ้ยมา แล้วกูวิ่งได้ตอนกับกำลังจบคลิปนี้นะจะเลิกนะ มา เป็นสุดท้ายของชัยชนะ ไอ้สัสเครื่องฟอกอีกโอ้กูจะบ้าตาย แม่งเหลืออีก10 XP เนี่ยกูขอเถอะ มา จบกันสักทีไอ้ห่า นั่นแหละ กูได้แล้ว กูได้แล้วโอ้ยอาจจะเลยแล้วไม่โดน มาครับ จบคลิปจบคลิปแม่งอัดมาตั้ง ไม่จะ3 ชั่วโมงเนี่ยกูอัด มาตั้งแบบ2 ชั่วโมงเกือบจะ3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย มาปิดคลิปปิดคลิปไอ้แม่งกูไม่เล่นแล้วเดี๋ยวกูไปอัดเกมอื่นต่อแล้วไอ้ห่า ถ้าจะบั๊กขนาดนี้ไอ้เวรเอ้ย